ทีมงานคณกฤชกรุ๊ปพิจิตรบริการรับถ่ายวีดีโอแบบ โอ บี Switching ใช้กล้องวิดีโอขนาดใหญ่ถ่ายทำถึง สี่ ตัว สี่ มุมด้วยเครื่องตัดต่อที่ทันสมัย ช่างภาพมีประสบการณ์สูง บันทึกภาพลงแผ่น ดี วี ดี และฮาร์ดดิสก์ทันที และนำภาพสัญญาณสดๆฉายสู่จอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ สามร้อย นิ้ว หรือขนาด สามคูณสี่ เมตร ภาพคมชัดได้มาตรฐาน เป็นรายแรกและหนึ่งเดียวในจังหวัดพิจิตร ในภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ที่อุปกรณ์เครื่องมือครบครันทันสมัย ตัดต่อในรถ โอ บี เหมาะสำหรับงานเลี้ยงขนาดใหญ่ โต๊ะจีนจำนวนมาก งานมงคลสมรส งานอุปสมบท งานคอนเสิร์ต และการประชุมสัมมนา ด้วยราคาประหยัดไม่แพงอย่างที่คิด ทีมงานผลิตสื่อวีดิทัศน์ มัลติมีเดีย พรีเซนต์ หน่วยงานราชการ บุคคลสำคัญ ตลอดจนผลิตสื่อรายการโทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ สนใจติดต่อคณกิจมัชชิมา หรือเจียนช่องห้า ที่สำนักงานข่าวคณกิจกรุ๊ปพิจิตรบริเวณศูนย์การค้าพิจิตรพลาซ่า เลขที่ สองทับสองหนึ่งแปด ถนนศรีมาลา อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า สี่ สาม สี่ สี่